สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวของหนังกลางแปลงนะครับ มาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงแทนคุณภาพยนตร์นะครับ หน่วยหนังกลางแปลงนี้ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ สำหรับคลิปแล้วก็ภาพประกอบในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางเจ้าของหน่วยแทนคุณภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับได้นำหน่วยของท่านนะครับ มารวบรวมไว้ที่ช่องของเราให้ได้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับหน่วยแทนคุณภาพยนตร์นั้นก็เป็นหนังกลางแปลงหน่วย ขนาดกลางๆนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีพอดีนะครับ ซึ่งในหน้างานปีนี้นะครับ ก็รับจัดฉายภาพยนตร์อยู่นะครับ สำหรับในคลิปวันนี้นะครับ ก็จะมีภาพเปิดตัวก็เป็นแสงสี แล้วก็เสียงนะครับ ตอนฉายหนังนะครับ จากนั้นก็จะมี เสียงตอนเปิดเพลงนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเป็นภาพ หรือเป็นคลิปนะครับ ผลงานที่ผ่านมาของทางแทนคุณภาพยนตร์นะครับ สำหรับเบอร์โทรของแทนคุณภาพยนตร์นั้นก็ทางช่องก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ สำหรับแฟนๆ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในเขตจังหวัดสกลนครนะครับ เคยดูหนังกลางแปลงหน่วยนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ กันในคลิปหน่อยนะครับว่าหนังกลางแปลง แทนคุณภาพยนตร์นี้ผลงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ประทับใจแค่ไหนนะครับ มีสิ่งใดที่ น่าดึงดูด แล้วก็การฉายหนังนะครับ คมชัดดีขนาดไหนนะครับ ก็คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับเรื่องราวการแนะนำหนังกลางแปลงหรือรีวิวหน่วยหนังนะครับ แทนคุณภาพยนตร์ จังหวัดสกลนครในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับแฟนๆนะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวของหนังกลางแปลง ที่ทางช่องเรา นำเสนอนะครับ ก็กดติดตามทางช่องเราไว้เลยนะครับ จะนำเรื่องราวหนังกลางแปลงต่างๆนะครับ มาจะทำเป็นคลิป สั้นๆนะครับ ให้ชมให้อัปเดตกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ